เอาละครับ นี่คืออีกหนึ่งเกมนะฮะที่เป็นเกมแนวสัตว์เลี้ยง แต่ว่าผมถือไม้ไว้ในมือทำไม ไม่ <laughs> ไม่นะเจ้าน้องหมาซอมบี้เลเวล1ทำไมเลือดนายเยอะอย่างนี้ ตีรถทีละสองทีละสอง ได้ดาบด้วย ได้ดาบก็ได้เงิน พลัง3ดีกว่ากิ่งไม้มา1ฮะ เปลี่ยนจากไม้มาเป็นดาบพลังเพิ่มมา1ลดเท่าไหร่ลด3อ๋อสัตว์เลี้ยงนี่จะช่วยเราอยู่ตรงนี้ นี่ไงใช้75 บาท uncommon 20% ฮะ มีเงินอยู่เท่าไหร่ มีเงินอยู่ 1,500 ฮะ เปิดได้หลายตัวเลย ผีเสื้อมา โอเค แค่นี้ก่อน ใส่ได้2ตัว เลขขวามือข้างบนคือ เลขซ้ายมือข้างล่างคืออะไรไม่รู้ <laughs> ยังงงอยู่อะน้องหมาซอมบี้ damage เท่าเดิม อ๋อเขาโจมตีให้ด้วย แสดงว่าเป็นเลข damage เลขนี้คือ damage ขวามือบนน่าจะเป็นเลเวลมั้ง โซนต่อไปใช่ไหม 3,000 อันนี้เลเวล5กด เราต้องเลเวล5ก่อน อ๋อ โอเค แต่ละโซนจะมีเลเวล อ๋อ นี่คือ lizard นี่เลเวล4สู้เลย สู้เลย สู้เลย ดาบเดิมหมดเลยอะรวมได้ไหมเนี่ย รวมดาบไม่น่าจะได้ ไม่มีให้รวม เขาบอกว่าเลเวล5ให้มาเปิดตรงนี้ เปิด โอ้ มีการปลุกฮะ ปลุก monster เป็น wolf เจ้า wolf ตรงนี้เลเวล9โอ้โห พลังเยอะ พลังเยอะ <laughs> ต้องไปตาม tutorial ก่อน ข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ย tutorial ปิดไปเลย เขาบอกให้ไปก็ต้องไป อ่ะ มาแล้ว มาตรงนี้ มาที่ hub มาที่ hub ก่อน มาตรงนี้ เพื่อมาซื้อ backpack กระเป๋า750ครับ อ่าฮะ ต้องซื้อนะ ไม่ซื้อไม่ได้ อะไรอีก มีอะไรอีกไหม ตรงนี้คือ ที่ตีดาบ เราต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนฮะ ocean ก่อน ส่วนอันนี้ที่ปลดล็อก เขาทำสวยดีนะ กราฟิกสวย สัตว์เลี้ยงก็โอเคนะฮะ โอ้โห มาตอนไหนเนี่ยอันนี้ โอ้ได้มา2อันเลยได้มาตอนไหนไม่รู้ โอ้โห อย่างเท่ เอาละ นี่แน่ เลเวล9แป๊บเดียว โอ้ได้มาอีกแล้ว นี่ยังไม่หมดอีก tutorial รู้แล้วไปโซนต่อไป ไปครับ เอาละคราวนี้ มาที่โซนนี้โซนใหม่เลเวล10เปิดได้ยัง ยังไม่ได้ แล้วสู้กับอะไรล่ะ บอกให้มา เงินถึงแต่เลเวลยังไม่ถึงฮะ ต้องกลับไปก่อน เลเวล11แล้ว โอเค อ่ะ ไป เราได้ดาบ OP มา แซนคาตานะเท่าไหร่ แซนคาตานะ37ยังสู้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันใส่ดาบ2มือได้ใช่ไหมเนี่ย ดูท่าทางแล้วใช่ คูณ2เงิน เพิ่มโชคมาหน่อย คูณ2เหรียญใส่ดาบ2มือ ลบดาบ common ไปเลย uncommon rare เก็บแต่ epic ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกัน เก็บแต่ rare กับ epic มา เลเวล14อีก1เลเวล ข้างหน้าประตู100,000เลยนะฮะ เลเวล15แล้วไป โอ้ Crystal Blade ดาบใหม่ โอ้โห700โอ้ โห what โอ้โห OP มากๆ มันข้ามไปไกลเลยนะ จาก48 37เนี่ย ไป700ตี3ทีครับ โอ้ โอ้ ดวงดีสุดๆ เดี๋ยวนะ boost อันนี้หน่อย จะหมดแล้วเหรียญ boost นิดนึง เหรียญมา เหรียญกับ XP โอ้ไม่น่าเชื่อ เรียกว่าไม่ต้อง drop แล้วก็ได้นะดาบ อันเดียวรู้เรื่อง แล้วก็ทำสวยนะ ดาบก็สวย สัตว์เลี้ยงก็โอเค ไปแล้วนะ นี่อะไร พวกนายคือ golem เหรอ golem พลัง 62,000 ได้เลย ได้เลย โอ้โห easy เลย มัมมี่มัมมี่ไม่ใช่ golem เรียบร้อย มีดาบไหม ไม่ drop อ่ะ นายด้วย เลเวล20 drop ไม่ดาบ ไม่ drop อะไรเลย ตั้งแต่ได้ดาบอันนี้ ดาบอื่นก็ไม่ drop อีกเลยฮะ ไปครับ100,000โซนต่อไป เรามาแล้วโลกต่อไปโหนายคือใครเนี่ย อ๋อ รับ quest เป็นที่รับ quest นี่เอง มา อีวิอิว นะฮะ นี่ โอ้โห เลเวล20เฮ้ยเฮ้ยดาบ Climb Cutter เท่าไหร่290ฮะแต่ก็ต้องเปลี่ยน อันธรรมดาฮะอันนี้ ดาบธรรมดาธรรมดา ขอไปดูตรงนู้นหน่อยศัตรูใหม่ ตรงนี้ easy มาก ตรงนี้สู้ไม่ยาก ตรงนี้เลเวล25ยังปลดล็อกไม่ได้แต่ว่า อ๋อ คือถ้าเกิดปลดล็อกไม่ได้ก็คือไม่เห็นเลย เฮ้ยเพื่อนดาบอะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย เท่มากเลย เออเรายังไม่ได้เปิดเลยนะสัตว์เลี้ยง เปิดสัตว์เลี้ยงนี้ก่อน สัตว์เลี้ยงตัวนี้ใช้เท่าไหร่ เปิดได้เปิดได้ ไม่เอาไม่เอา auto ไป ขอตัวดีๆหน่อย rare ตัวตาเดียว ที่เพื่อนใช้เมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อ นี่นี่นี่5ตัว รวมมาเป็นตัวนี้ อ๋อ ก็คือตัวที่สูงขึ้นมาแค่นั้น อ๋อ โอเค นึกว่ารวมเป็น golden อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ รวมเป็นตัวที่สูงขึ้นมาแล้วก็ ลืมเมื่อกี้ เอาไปรวมแล้ว ใส่เข้ามา 3 ตัว สู้ตัวนี้เลยดีกว่า ตัวที่หน้าประตูเนี่ย พลังเท่าไหร่นาย นายเลเวลเท่าไหร่ นายเลเวล30เหรอ คลาเคนเหรอ นายรู้จักดาบนี้ไหม พลัง700ตีเป็นพันเลยนะเนี่ย ไม่รู้ได้มายังไง เราก็ยังงงอยู่ แต่นายจะ drop อะไรไหม เพื่อนสู้อยู่นานแล้วตรงนี้ เพื่อนเลเวลเท่าไหร่ เพื่อนเลเวล40กว่า เราเลเวล25ทำไมเพื่อนสู้อยู่นานแล้ว ได้ดาบไหมได้ดาบด้วย710อู้ สองมือครับดาบ2มือ700กว่าทั้งคู่ เอาละทีนี้ easy เลยค่ะเคล่นมี auto ไหม150 Robux เอามา ตีให้หน่อย <laughs> ไม่ไหว เมื่อยมือ ผมว่าต้องเลเวล30ก่อน เพราะว่าข้ามไปได้ก็จริงแต่ว่าน่าจะยังปลดล็อกอันนี้ไม่ได้นะฮะ ยังสู้สัตว์เลี้ยงไม่ได้ อ่ะอีกหนึ่งเลเวลอีกหนึ่งเลเวล30แล้วไปแล้วไปแล้วครับ มาโซนต่อไป โซนต่อไปโซนน้ำแข็ง โอ้มันสว่างมาก อันนี้คืออะไรเนี่ยสัตว์เลี้ยงใหม่ มาจิ้งจอก จิ้งจอกอยู่ตรงนี้แล้วตัวที่สูงกว่าจิ้งจอกคือตัวไหนตัวนู้นใช่ไหมเปิดอันนี้ก่อน Common ไม่เอา common ไม่เอา อู้มาแล้วเพนกวิน2ตัวโอเคเท่าไหร่โอ้2,000โอ้ ทำไมตัวนี้สูงกว่าตัวนี้เยอะเลยอะ พลังสูงกว่าเยอะเลย เกิดจากอะไร เลเวลต่างกันแค่2นะฮะ มาอันไหนที่ ตัวเก่งๆนายเก่งไหม Evil Element Drop ดาบไหม ยังไม่ drop ยังไม่ drop ดาบใหม่ ดาบน้ำแข็งเท่าไหร่ครับ 3,100 ดาบแต่ละโซน ทำไม OP อย่างนี้8% ใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โห Epic Dragon โอ้ไม่ต้องรวมแล้ว ไม่ต้องรวมแล้วแป๊บหนึ่ง เท่าไหร่ 2,900 เพนกวินตัวนี้เก่งกว่าอีก ฮะแต่ว่าเลเวลยังไม่ถึงนะฮะผมว่าเอาตัวนี้ออกแล้วก็นี่ เลเวลสูงกว่านี้น่าจะเก่งกว่านี้ เมื่อกี้ได้มาคือตัวนี้ยังไม่ได้ตัวที่เป็นสีส้มนะฮะน่าจะ Legendary เปิดสักหน่อย โอเค40ตู้ไหน ตู้อยู่ไหนนะ40 40อ๋อตู้นี้ฮะ มาอีกโซนหนึ่ง โกเลม โกเลมน้ำแข็ง จงตื่นขึ้นมา ไปตรงนู้นเลย <laughs> เราไม่สู้เราไปสู้ตรงนู้นดีกว่า รู้เรื่องกว่า ข้ามไปเลยฮะตรงนี้ข้ามไปเลย ขออนุญาตข้ามนะครับขอมาตรงนี้เลยครับ เอาละเจ้าเต่า เจ้าเต่าเลเวล50โอ้โหเลือดแทบไม่ลด ไม่มีดาบดีๆเลยสีม่วงเนี่ยคือ epic อันนี้คือ rare นะฮะ จริงๆเราต้องไปสู้ในโซนก่อนหน้านี้เพื่อปลดล็อกดาบที่เป็น epic หรือว่าสูงกว่านี้เอามาใช้นะครับ ตาม step เกมอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เอ๊ะทำไมเหรียญ drop ตรงนั้น มีเหรียญด้วยมีดาบด้วย ขอยืมหน่อยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวนะ มันหยิบด้วยกันได้ด้วยเหรอ 20,000โอ้ <laughs> นึกว่าของใครของมัน เปล่าเลย ถ้าเพื่อนไม่เก็บเราก็เก็บได้ เจ้าเต่าถึงกับงงฮึ ทำได้ไงเนี่ย ใช่แล้ว เราหยิบของเพื่อนมาเมื่อกี้ แต่เขาหายไปแล้วนะฮะ น่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าอาจจะมาฟาร์มเฉย ดาบไหมอ๋อไม่ใช่ดาบเดิม มันคล้ายๆกันอะ เฮ้ย37 ล้านแล้วไปแล้ว แต่เลเวลยังไม่ถึงฮะเลเวล47อาจจะต้องกลับมา เพราะว่าน่าจะปลุกไม่ได้50จริงด้วย แต่ว่าซื้อสัตว์เลี้ยงได้ใช่ไหม เท่าไหร่ตัวนี้ ซื้อได้ซื้อได้ ซื้อได้ตัวหนึ่ง ซื้อมาเลย common เท่าไหร่ โอ้โห 23,000เฮ้ย แต่ว่าตัวเดิมของเรา40,000กว่าแล้วนะ อู้ นี่ imp เท่าไหร่ครับ imp 47,000 47,000มาเลย imp Obsidian Sword อีกแล้ว โอ้โห มาฮะ100,000 100,000 200,000ครับสองมือ <laughs> มาทีละอันอันนี้10,000 250,000 3 ล้าน150 ล้าน โอ้ ตังค์ไม่พอ โอ้ Devil Epic ไม่ต้องรวมแล้วฮะ มาเลย140,000ครับ แล้ว imp เมื่อกี้ที่ได้มา67,000ตัวนี้ออกไปเลย ไม่ใช่ imp อันนี้โก โอ้แต่ imp 70,000 imp มาดีกว่า imp ตัวนี้ โอ้โห OP มาก ผม OP มากๆ60เรียบร้อย ไปตรงโน้น ไปสู้กับตัวใหญ่ในโซนนี้ นายคือใคร เดี๋ยวเราจะสู้ได้ไหม มาเจ้าหัวกะโหลก โอ้ นี่มัน <laughs> เหมือนตัวใน Pet Sim เลย แป๊บเดียวเท่านั้น เหลือ90 ล้าน drop ดาบหน่อยเหอะนาย ขอสักอันหนึ่ง ดาบ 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 rare ก็ได้ epic ก็ได้ เออ ดาบมา ดาบหาง่าย โอ้ แต่680,000 <laughs> อ่ะ ลองไปตรงนู้น แล้วก็ เปิดสัตว์เลี้ยง โอ้ สว่างมากตรงนี้ โอ้อยู่ในที่มืดมานาน อ่ะฮะ เปิดมาตัวหนึ่ง กริฟฟิน คุณเท่าไหร่ กริฟฟิน900,000ครับ อ๋อนี่ล้านหนึ่งไปแล้วอะที่เราใช้อยู่ โอ้โห โอ้ Ancient อู้ 0.7% โอ้โห4 ล้าน โอ้โห4 ล้าน เอาละ easy เลย ดาบ ดาบ ดาบสักอันหนึ่งทำไมไม่ drop เลย นาย ขอดาบหน่อย มีดาบไหมเนี่ยโซนนี้ โอ้ drop แล้วนี่ 5% ครับ War Sword 3.3 ล้าน อ๋อ ก็ยังสู้ epic โซนที่แล้วไม่ได้ แต่ก็เกือบเกือบ เกือบเกือบจะถึง epic โซนที่แล้วฮะ เรียบร้อย อ่ะ มาถึงประมาณนี้ก่อน จริงๆเหลือหนึ่งโซนนะ แต่ว่ามาเริ่มฟาร์มยากแล้วนะฮะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ